คิดถึงคุณจังของเราวันนี้นะคะ วันสุดท้ายค่ะวันศุกร์นะคะ เราก็ยังคงอยู่กับ blackhead สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สี่หนุ่มเลยนะคะ blackhead อย่างที่บอกค่ะว่าห่างหายไปนานมากเลยเกือบสี่ปียังไม่มีผลงานใหม่ๆของ blackhead เลย
ครับ
อึดอัดไหมอึดอัดไหม
ก็ไม่อึดอัดฮะเพราะเรายังมียังยังเล่นคอนเสิร์ตอยู่
ยังง้างไว้อยู่
ครับยัง
ยังง้างไว้อยู่
ยัง
งาน
ยังง้าง
ไม่ยิง
อยู่แต่ทุก
ไว้อยู่
อ่า
เดือนก็ยังมีงานอยู่
ยังมีงานอยู่
มีงานอยู่ครับ
แต่อยากไหม
อยาก
อยากไหม
อยากครับ
อยาก
อยากใช่ไหมฮะไอ้ของดีๆที่เราเก็บเอาไว้นี่แบบอื้อหือ
อ่า
บางทีก็เนาะ
บางทีต้องมารื้อแล้วทำใหม่อีกรอบแล้ว
ครับ อ่าคำหนึ่งคำหนึ่ง
อืมต้องขัดเกลาใหม่ไหมฮะแนวแนวจะเปลี่ยนไหมฮะแนวจะเปลี่ยนไหม
คงไม่เปลี่ยนนะฮะผมคิดว่าเพราะว่า
ยังเป็นร็อก
ยังเป็นร็อกเหมือนเดิมเพราะว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปผมว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นตาม
<coughs> ร็อก
เราต้องหนีกับเนาะ
เด็กนะอ่าฮะ
อืมอืม
เอาจริงๆเราก็มีจุดยืนของเราใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ใช่
และจริงๆต้องบอกว่า blackhead เนี่ยเพลงที่ดังๆนะสังเกตนะเพลงช้าเนาะ
ฮะ ใช่
ฮะ
แปลกไหมเพลงช้าบางทีร็อกนี่คนก็จะชอบเพลงเร็วแต่แต่เหมือนกับเพลงช้านี่โดนตลอดเลย
อ่า ฮะ ฮะ ฮะ
แต่แล้วแล้วเคยคุยกันไหมคะว่าเป็นเพราะอะไร
อืม
เท่าเท่าที่อย่างผมสังเกตว่าเพลงเร็วของเราอาจจะแบบจับต้องยากหน่อย
ฮะ
อืม
เนื้อหาของมัน
เนื้อหาด้วย
เพลงเร็วของเรามันจะไม่มันจะไม่ค่อยแบบว่า
ใช่
มันจะไม่โจ๊ะอะฮะ
กระโดดโลดเต้น
ใช่มันไม่
มันจะ
มันจะไม่กระโดดโลด
โจ๊ะ
ไม่โจ๊ะ
เต้นมันมันจะเป็นค่อนข้างเหมือนเหมือนอะไรที่มันฝีมือมันใช้โชว์โชว์โชว์สักอ่าการ
จับต้องยากเนื้อหาก็ซีเรียส ใช่ ดนตรีก็เล่นยาก
ศักยภาพ
การเล่นศักยภาพการเล่นมากกว่า
อ่าดนตรีก็อาจจะซับซ้อน
ซับ
อ่า
อ่า
ซ้อน
ใช่
เนื้อหาก็
เออ
ใช
อาจจะไม่เหมื่อนเพลงแบบยืนยาอ่า
อ่า ออกปรัชญาอะไรเงี้ยมันซะเยอะอะไรเงี้ยนะฮะ
แต่ถ้าพวกตึกประกวดก็จะเอาเพลงเร็วเราไปเล่นก็มีบางหลายวง
อืมอืม
อ่า
เอาเพลงเราไปเล่น
อืม โชว์ใช่ไหมคะ
โชว์ประกวด
อืมค่ะแล้วเอ่ออย่างล่าสุดเนี่ยถ้าเป็นถ้านับถ้านับจริงๆล่าสุดก็คือซิงเกิล Happy Birthday
ฮะ
ครับ
ซึ่งคนเองก็อาจจะได้ฟังน้อยมากเลย
น้อยครับ
อ๋อ
ฮะ
เป็นเพราะว่าปัจจุบันวิธีการนำเสนอเปลี่ยนไปไหมคะ
ไอตัว <coughs> Happy Birthday เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำเพื่อที่จะเอามาประกอบเป็นเพลงพิเศษสำหรับอัลบั้มรวมรวมฮิตอ่าสิบสามปีของ
อัลบั้ม สิบสามปีฮะ
อืม
blackhead
ซึ่งออกไปแล้วนะฮะ
อืมออกไปแล้วออกไปแล้ว
ใช่ฮะ
เอาเพลงฮิต
อืม
ออกไปแล้ว
มารวม
อืมก็เลยก็
ฮะ
อืม
เลยเหมือนกับว่าโดนไม่โดนไม่ไม่ไม่ได้โดนเอ่อไม่ได้โดนให้เอ่อไม่ได้โดนออกมาให้คนฟังได้เต็ม
ให้ความสำคัญ ใช่ฮะ
ใช่ใช่
ฟังได้เต็มที่
ฮะเพราะว่าทางทางนั้นเขาก็บอกทางทางบริษัทเขาก็บอกว่าคือมันเนื้อที่ในการที่จะเอาเอาเอาทุนเนี่ยมามาเสริมตรงเนี้ยเอาไปให้กับเด็กใหม่ๆที่ที่เขามีศักยภาพสูง
ที่กำลังขึ้นมา
อืม
แล้วเรามีแฟนเพลงอยู่แล้วก็ปล่อยไปเถอะเดี๋ยวก็ใช้อาศัยแฟนกลุ่มแฟนเพลงเก่า
อ๋อ
ใช่ฮะใช่
ฟังไปอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยมีใครได้ยิน
อืม อืมอืมค่ะแล้วแล้วแล้วคิดว่าเป็นเพราะวงการเพลงทุกวันนี้มันแข่งขันกันเยอะเกินไปหรือเปล่าคะเลยทำให้บางที
ผมว่ามัน
จริงๆมันแข่งขันกันมาตั้งนานแล้วฮะ
มันมานานแล้วอะเนาะ
อ่าแต่ผมว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งไอ้ที่ที่ปัญหาเรื่องก๊อปปี้ด้วยนะฮะแล้วปัญหาอีกอัน
ตั้งนานแล้ว
ใช่
หนึ่งก็คือเรื่องสื่อที่ตอนนี้คือมันมันเริ่มน้อยลงนะฮะในในทีวีสังเกตว่ารายการเพลงของแกรมมี่อะไรก็ก็ไม่ค่อยมีอ่ะไม่ค่อยมี
ใช่
อืม
มันมันพันกันไปเวลาเขาขายไม่ได้เขาก็
อยู่แล้ว อ่าใช่
มันต่อเยอะมันใช่
รายการทีวีเขาก็น้อยลงเรื่อยๆอย่าง
อ่าทุก
อ๋
เงี้ย
อย่างน้อยลงน้อย
ทุกอย่างเป็นลูกโซ่นะวะ
อ อ๋อโดนตัดทอนลงไป
ถูกครับ
ฮะ
ตัดทอน
ครับ
ใช่
ลงไป
ใช่
อืมค่ะแล้วถ้าพูดถึงงานเพลงของ blackhead เองคิดว่าเนี่ยสี่ปีที่ผู้คนรอคอยเนี่ยถ้าเราจะออกอัลบั้มใหม่มาเนี่ย
ฮะ
มันจะต้องมีอะไรใหม่ๆผสมเข้าไปไหมหรือเอาความเดิมๆที่เรามีแต่ทำให้มันแข็งแรงขึ้นหรือหรือฟังง่ายขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ตอนนี้ blackhead ได้ออกมาหามาอิสระนะฮะ
ฮะ
ผมว่าในที่สุดโดยธรรมชาติเนี่ยพอเรามาอิสระโดยไม่ต้องไปขึ้นไปเอาเพลงไปประชุมบอร์ดหรืออะไรเงี้ย
แรงกดดัน
ฮะ
เนี่ยเดี๋ยวมันจะออกมาเอง
ฮะ
ผมคิดว่าถ้าถ้าเกิดเราไปเกรงกับมันมากเนี่ยมันมันออกจะออกมาไม่ดีเหมือนแรกๆที่เราทำอัลบั้มชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองมันไม่ได้ถูกอะไรที่ที่มันต้องตีกรอบ
อืม อืม อืม
มันก็เลยออกมาเป็นอย่างนั้น
มันก็มาเหมือนกับมาเป็นความเป็นธรรมชาติที่ออกมาเพราะเราก็มีความเป็นนักดนตรีมืออาชีพกันอยู่แล้ว
ใช่ฮะ อ่าฮะ
อืม
ใช่ไหมคะแล้วอย่างสไตล์การร้องของของปูจะต้องมีแบบเปลี่ยนไหม
อ่า
มันก็ทุกอัลบั้มมันจะมีอะไรที่มันประหลาดประหลาดออกมาเรื่อยๆอะฮะจนจนจนตอนหลังๆนี่เวลาเล่นคอนคอนเสิร์ตก็จะบิดบิดไปเรื่อยๆมันจะไม่ค่อยเหมือนเดิมอะฮะเท่าไหร่
อืม
ตอนหลังจะ
จนจำไม่ได้ว่าแบบเดิมร้องยังไง
บิดยังไงฮะบิด
ตอนหลัง
ไม่ใช่
ตอนหลังเริ่มประหลาดมากแล้วประหลาดมากไปละประหลาดจะ
ใครเขาเขาประหลาดเหรอฮะ
<laughs> เริ่มดัดเสียงเสียงอะไรทุก
เริ่มประหลาดเยอะไป
อ่า
อย่าง
ค่ะแล้วอย่างนี้เออเวลาที่เรามีเวลาว่างๆสบายๆเรายังใช้ชีวิตทำกิจกรรมด้วยกันไหมหรือว่าต่างคนต่างไป
ครับ ก็มีบ้างอ่ะ
มีบ้างแต่ช่วงนี้จะต่างคนต่างไป
ก็มีบ้างใช่ อืม
มากกว่าเพราะว่าตอนนี้มีบ้านมีอะไรของตัวเอง
เป็น เป็นบางกิจกรรมนะผมว่า
ฮะ
อืมกิจกรรมไหนที่ทำด้วยกันคะ
อืม ก็พวกดูคอนเสิร์ตอะไรที่มัน
ฮะ
ก็ใช่
อะไรพวกอย่างนี้ครับ
ตอน
อ๋อ
อืม
ไปทัวร์คอนเสิร์ตก็
กิจกรรม
ส่วนใหญ่ก็อยู่กิจกรรมที่อยู่บนรถตู้นะ
ก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วอ่ะ
แล้วอย่างอ่ะแล้วอย่างมีอะไรคล้ายๆกันไหมเช่นชอบดูหนังประเภทเดียวกันไหม
ก็มีบ้างมีมี
อ่ะมีครับ
อืมอืมอืม
มี
แต่ไม่ไปดูหนังด้วยกันนะฮะ
แต่ไม่ไปไหนด้วยกัน
ไม่ดูหนังด้วยกันต่างคนต่างไป
ใช่
แต่ก็เขามีแฟนมีอะไรด้วยของตัวเองนะฮะ
เออ
อืม
เขาไปของเขา
มีแฟนเป็นของตัวเอง
อ่า
มีแฟนเป็นของตัวเองโอเคโอเค
แฟนเป็นตัวเป็นตนเหรอ
ไม่ต้องแชร์กันแล้วนะ
เอ๊ะยังไง
เอ๊ยยังไงเนี่ย
แล้วก็เลยไม่ต้องมีกิจกรรมร่วมกัน
อ่าอ่า
อ่า
แล้วอย่างนี้เราต้องเหมือนกับว่าเราต้องเอาเอางานของต่างประเทศมาฟังมาดูไหมเพื่อ
ดูครับ
ดูครับ
มีให้ดูดู
ใช่
ฟังทุกคนติดตามมันก็จะเวลาจะคุยกันก็คุยเรื่องนี้นะฮะเวลา
ดูครับดูติดตาม
เอาคุย
มาเจอกัน
เฮ้ย
เรื่องนี้
ทีก็แบบเฮ้ยเคยดูนี่ยังให้ดูนู่นยังอะไรเงี้ย
ไปเจอวงนี้ไปเออ
เออเออเออ
ดูเอ็ม วี ใหม่เพลงนี้ยังวงนี้ใหม่อะไร
เออ เออแล้ว
เดี๋ยวนี้พอเดี๋ยวนี้พอมีปาร์ตี้ปุ๊บก็เอาคอมพิวเตอร์เปิดดู
อ่า
YouTube กันเอาหามา YouTube อะไรมาให้ดูอะไร
YouTube ใช่
อ่า
เงี้ยฮะ
อ่าอ่า
Girl Generation บ้าง
Girl Generation Girl Generation เหรออ๋
คาร่าบ้างอะไรเงี้ย
อ่าประมาณนี้
อ
ไม่มีฮะล็อกไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีร็อกเลย
ช่วง
มีแต่วงอะไรนะคามิคาเซ่
ช่วงพัก
อ่า
โอ้ยชอบชอบมากเลยเนี่ย
โฟโม
ดีนะวันนี้ไม่ใส่เสื้อไอเลิฟกามิกาเซ่มา
แล้วแล้วแล้วอย่างอย่างไอดอลวงไหนฮะ
คามิกาเซ่
ของคุณตอง
มา
ช่วงนี้
คุณตองตองคามิคาเซ่เหรอจ๊ะ
โอ้โหไม่ช่วงนี้นี่กับพิกาเซ่นี่ร้องได้
วันเดอร์เกิร์ล
นี่
เพราะเดี๋ยวนี้ร็อกร็อกร็อกมากันเยอะนะ
ที่มาสามวงแอนแทรกแล้วก็เฮเออนั่นแหละโอ้เฮลเยไปหมดเลย
แอนแทอ๋อ เอาคุณไปกับเขาด้วยเหรอ
สุด
ครับ
โอ้โหอันนี้มัน
เลยครับอันนั้นน่ะสุด
สุดยอด
ร็อกแบบรุ่นนู้นเลยนะ
นั่นนะโอ้โหน่าประทับใจสุดครับชอบมาก
อ๋อ
นั่นน่ะรุ่นนั้นนะครับมะจังของจริง
ไอดอล
นั่นแหละมาจังของจริงเลยแหละ
มาจัง
นั่นแหละไอดอล
เดี๋ยวมีอะไรอีกนะแฟต
แฟตบอยสลิม
แฟตแฟตบอย
Fatboy
แฟต
สลิม
Slim
แฟตบอย
บอยสลิม
แฟ
สลิม
เนี่ยมา
ตบอยสลิมไปไหม
ไป
ไปอีกโอ้โห
ไป
พลาด
แฟตบอยสลิม
หมด
ที่ไหนมารูนไฟไปมาไหม
ต้องคงต้องไปแดนซ์ มูนไฟไม่ได้
ไม่ได้ไปมาไม่ได้
อ๋อ
ไปติดงาน
ไปมา
ไม่แล้วเด็กเด็ก
ติดงาน
เสียดาย
เด็กหน่อยเด็กหน่อย
ฮะฮะโอ้แต่ตอนนั้นซานตาน่าอะไรนี่อีเกิลไปหมดผม
ซาดาน่า อีริคแคปตันไปหมด
โอ้โห
ไปหมด
อ๋อลุยเอออันนี้ก็ทำให้เราเหมือนกับทำให้เราเหมือนกับปลุกปลุกเหมือนกันนะเวลาดูเขา
ใช่
ชาร์จครับชาร์จ
เล่นนะ
ช้า
อ่าแล้วก็อีกคนหนึ่งเดี๋ยวก่อนสิใครล่ะ
เห็นเขาเล่นแล้วอยากเล่น
ใครละมือกีตาร์มันๆอะสแล
สแลช
สแลชโอ้โหสุดยอด
ชอ๋อ ไปเหรอไปเหมือนกันโอ้โหพลาดที่ไหนแสดงว่าเราก็ต้องช่วงว่างๆแล้วมันตรงกับที่เราว่างเราก็ต้องไป
ไป เหลือ
ใช่ฮะไปดู
หาความรู้เหมือนกัน
ใช่ฮะ
ใช่ไหมคะ
ไปดูให้มันเกิดแรงบันดาลใจเกิดไฟอะไรเงี้ยฮะ
อ่าอ่า
ไม่ต้องคอนเสิร์ตเมืองนอกหรอกครับคอนเสิร์ตไทยเราก็
สนุก
คอนเสิร์ตไทยก็
ไปดู
ไทยก็ไปนี่คาราบา
ไปดูเอาคอนเสิร์ตไทยดูค่ะ
นี่คารา
คาราบาวไป
วไปดูมา
บาว
ดูเหรอ
แล้วโธ่
ครับ
รับกีตาร์ทันไหมจากพี่แอด แซวแซวแซว
ไม่ใช่
แซวแซว
อันนั้นอันนั้นมันอีกงานแล้วเนี่ย
แซวแซว เอาผิดงานผิดงานโอ้
คนละงาน
งานสีสัน
สีสันสีสัน
สีสันคุณก็ต้องไปอยู่แล้วคุณเป็นศิษย์เก่า
สีสัน ปีนี้ไม่ได้ไปฮะปีนี้ไม่ได้ไป
ปีนี้ไม่ได้ไปครับไม่ได้อยู่
โชคดีไม่ได้ไปถ้าไปก็โดนกีตาร์
เราอยู่ต่างจังหวัดเรารู้สึกเราจะอยู่ต่าง
เอาเราไป
พี่แอด
จังหวัด
ต่างจังหวัดใช่
เต็มหัว
ต่างจังหวัด
อืม
เราไปต่างจังหวัดใช่
อ่า อืมอ่ะดูคาราบาวดูใครอีกฮะอย่างไทยๆเรา
ไทยก็ดูไฮ
อ่ะพี่ป้อมก็ต้องดูอยู่แล้วใช่ไหม
ฟังมาดูอยู่
ด้าก็
ดู
แล้ว
ต้องดูไฮด้า
ครับโอ้ยป้อม
ไฮ
ก็ดู
ดูหลายรอบมาก
ดรา
อะไรอย่างเงี้ย
ไฮดรา
ไฮด้าก็ชอบ
ไฮดรา โอเค
<laughs> ไฮด้าโอเค
อ่า อ่าแล้วมีอ่าเมื่อเมื่อวานนี้ถามค้างว่าแล้วคุณจะไปอยู่ค่ายไหนมีแววยังว่าจะไปอยู่กับใครอะไรยังไง
มีแล้วมีแล้วมีแววแล้ว
มีแล้วครับ
อ๋อแววมาแล้วนะ
แววมาละ
แต่ไม่รู้ชื่อค่ายว่าชื่ออะไร
ง้างได้แล้วนะ
ยังไม่รู้ชื่อค่ายอะไรขอเก็บไว้เป็นความลับก่อนนะฮะอ่า
เขายังไม่ได้ตั้งชื่อกัน
อ๋อ
เดี๋ยวออกมาใหญ่
อ๋อออกมาใหญ่บิ๊กแน่นอนมิสเตอร์บิ๊ก
<laughs> อ่า อ่ามิสเตอร์บิ๊กมิสเตอร์บิ๊กฮะแน่นอน
อยู่กับมิสเตอร์บิ๊ก อ่าใครฮะคนดั้งเดิมของแกรมมี่เหรอฮะ
อ่าประมาณนั้นหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นแหละพี่
โอ้ยดิฉันก็ตะล่อมถามนะทำเป็นไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยนะ
เดี๋ยวพี่เปิ้ลตะล่อมไปเดี๋ยวก็ได้เรื่องอ่ะเดี๋ยวก็ได้เรื่อง
ทำเป็นไม่รู้เรื่องเลยคนคนดังๆที่ออกจากแกรมมี่มาตอนแรกแต่พี่โอมชาตรีก็
ฮ่าฮ่า
อ่า
ออกมาพี่ป้อมอัศนีก็ออกมาล่าสุดพี่ดีก็ออก
อ่า
อ่
มา
ฮะ
า
โอ้ยเดี๋ยวจะมีออกมาอีกนะเนี่ยคุณรู้เปล่า
ยังมีอีกเหรอพี่
อ๋อคุณไม่รู้
อ่า
ยังไม่รู้โอ้ย
อันนี้เราต้องถามพี่แกครับ
คุณไม่รู้
ละ
ตะล่อม
คุณไม่รู้ดิฉันรู้
โอ้ย แล้วเหรอใครพี่บอกมาเลย
เอางี้ ว่าคาดหวังไว้ว่าอนาคตเพลงไทยจะไปทิศทางไหนฮะ
ที่ผมอยากให้
กลัวไหมกลัวไหม
จริงๆอยากให้มันเป็นอย่างเงี้ยอยากให้เป็นแบบเหมือนช่วงช่วงยุค
ไม่กลัว
alternative ช่วงที่มันมีหลากหลายแล้วก็
ฮะฮะ
อืม
ทุกคนล้วนแล้วแต่มีอิสระในการทำงานจริงๆจังๆนะเพราะ
ครับ
อืมค่ะ
ว่า มันก็กลับมาอยู่สู่ในยุคที่ต้องขายงานจริง
ใช่
ใช่
ๆนั่นเอง
ขายต้องแล้วอีกอย่างคือเป็นเป็นยุคที่ต้องขายตัวนะฮะก็คือหมายว่าต้องเอาตัวออกไป
อืม ขายตัวงาน
ขายตัวงาน
ขายไม่ไม่ขายขาย
ขายตัวเรา
ขายตัวเรา
คอนเสิร์ต
ด้วยเหรอ
ด้วยอ่ะใช่ตัวเราขาย
ขายตัวเราขายขายคอนเสิร์ตแล้วตัวต้อง
อ๋อ
คอนเสิร์ต
ออกไปต้องออก
อ๋อใช่ใช่ขาย
ใช่
ไปเยอะ
ฝีมือเวลาเราเล่น
เราต้อง
ๆก็อย่าง
คอนเสิร์ต
ออกไปเจอผู้คน
แล้วแล้วเดี๋ยวนี้มันมีสื่อเยอะแยะสื่อฟรีเช่นพวก YouTube Facebook อะไรพวกเนี้ยนะฮะหรือสามารถเราสามารถจะดังได้จากตรงนี้เลยก็ก็อย่างเช่นวงเนี่ย Room สามสิบเก้า ใช่ไหมฮะ
อ๋อ Room สามสิบเก้าอ่า
ครับที่แบบว่าอยู่ใน YouTube อย่างเดียวอะเข้ามาปุ๊บเพลงก็ไม่ใช่เพลงตัวเองเอาเพลงคนอื่นมาร้องแต่ตอนนี้คอนเสิร์ตทุกวันเลย
อ่า Room สามสิบเก้าใช่ใช่
ใช่ไหมเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้คือทุกคนมีสื่อของตัวเองอยู่ในมืออยู่แล้วมีเพลงมาแล้วก็ปล่อยในนั้นไป
อืม ก็ใครที่อเมริกาที่ดังมากๆจัสตินบีเบอร์เขาก็มาจาก
ดังแล้วก็ขายคอนเสิร์ต
ใช่
YouTube
ฮะ
ใช่
เออ
ใช่ใช่
นะก็ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเออมีอะไรที่เราเก็บไว้แล้วเราไม่กล้าแสดงออกแล้วออกมาทางนี้
ใช่ ใช่ออกมาเลย
จะไปรู้ได้ไงวันหนึ่งอาจจะกลายเป็น
ใช่ฮะ
นะคนที่ใครๆก็ติดตามกัน
ใช่ ใช่ฮะ
นะคะและที่ผู้ชายดูเป็นแบบมาดแมนๆอย่างพวกคุณมีของสะสมกันไหมฮะ นอกจากสาวๆส
อืม
อ๋อ
โอ้โห เอางั้นเลยเหรอ
เอางั้นเลยนะ
ไม่มีพวกผมก็สะสม
ไม่สะสมอะไรเลยนอกจากสาวๆนี่ไม่แก้ตัวเลยนะเนี่ย
ก็ จริง
ไปไม่เป็น
อย่างอย่างเทปอย่างซีดีเนี่ย
สะสม
ซีดี
ไม่รู้ว่า
อ๋อนั่นมันก็เรื่อง
ๆไม่
ไม่รู้จะ
ปกติฮะ
จริงๆ
เรียกว่าของ
มันก็มี
มันเป็น
สะสม
อยู่แล้ว
ของ
หรือเปล่า
สะสม
สะสมก็
เออ
อ๋อ
สะสมกัน
สะสมเทปซีดีมันก็คือ
มันก็สะสมอะเทปพวกเทปพวกซีดีพวกเนี้ยอ่า
ค่ะ
ผมก็ส่วนใหญ่ถ้าถ้าเผื่อไปเจอ
มี
box set อะไรของวงที่เราชอบเราก็จะซื้อมา
อ่าอ่า
ใช่
อ๋อก็สะสมอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ่า
นะคะ
ของสะสม
อืมแต่ตอนและตอนนี้ก็ยังแบบซ้อมกันอยู่เตรียมพร้อมสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่
ก็ฮะ ก็
blackhead ไม่เคยมีมีเคยมีคอนเสิร์ตใหญ่ไหม
มีแล้ว
มีฮะมีมีมี
มีนานมากแล้วเนาะ
ตอนสิบปีตอนนั้นฉลองสิบ
สิบปี
โอ้
ปี
โอ้โหนี่จะครบยี่สิบอยู่แล้วนะเนี่ย
นี่สิบเจ็ดจะยี่สิบ
โอ้ย
อ๋อ
เฮ้ยงั้นอย่าเพิ่งจัดเลยรออีกสามปี
โอ้โห
อ๋อสามปีนะเดี๋ยวรับรอง
ครบยี่สิบ
ยังเป็นหนุ่มแน่นกันทุกคนเลย เอาละค่ะดีใจมากเลยได้เจอ blackhead ไม่ได้เจอกันนานนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผมครับ
ครับครับผม
แล้วมีงานเมื่อไหร่อยู่ค่ายไหนบอกนะ
ได้พี่แค่นั้นแหละครับที่พี่บอก
ใครบอกอ่ะโอเคโอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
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 ครับ
ค่ะเอาวันนี้เรามีกระเช้านะคะของโรซ่าค่ะสงสัยต้องแบ่งกัน
ครับ ครับ
อ๋อได้ได้
แบ่งกันนะแบ่งกันก็
ครับ
ได้
ประหยัด
ครับ
ก็อาจจะ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ